อาจารย์ครับผมสงสัยนิดนึงครับพอผมอ่านสามก๊กเนี่ยมีคนบอกว่า จุดที่ทำให้จบก๊กล่มสลายก็คือการที่เล่าปี่เนี่ยยกทัพไปตีซินซุนกวนเพื่อแก้แค้นให้กวนอูอาจารย์คิดว่าคำพูดนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับ
เห็นหน้าผมแล้วก็ต้อง กดไลค์
บอบู
กดแชร์กด subscribe นี่ผมยังไม่พูดบอบูนะคุณ
ครับผมครับผม
เอามาอ้างอิงนะครับ
ครับผม
อ่า
ครับผม
คืออย่างนี้ต้องแบ่งเป็นหลายทฤษฎีนะ
ครับ
อ่าถ้าเป็นทฤษฎีของคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะฮะ
ครับ
ท่านก็บอกว่า เออคือจริงๆมันก็ไม่ถูกหรอกที่จะไปยกไปไปลบล้างค่าฟันไงแต่เขามองว่าเล่าปี่ทำตามสัญญาครับเพราะสาสาบานไงพี่น้องไงไม่ได้เกิด
ครับอาจารย์ อืม แม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกันแต่ขอตายวันเดือนปีเดียวกัน
เออ อันที่ไม่ได้หมายความว่าจะไป ลบไอ้แพ้เพื่อยอมตายนะแต่ตอนหลังมันกลับกลายเป็นพลาดไงแต่ว่า
ครับ อืมที่ไปตั้งค่ายยาวๆริมฝั่งน้ำซึ่งมันผิดหลักพิชัยยุทธ
อ่า อ่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เขาก็คือแบบ อ่า พร้อมถ้าคือคือน้องเขาเป็นอะไรเขาต้องแก้แค้นไงอันนี้ก็ตรงไปตรงมาตามความสาบาน
อ่า ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ย คุณคุณก่อศักดิ์ก็บอกว่าที่มองลึกกว่าคนอื่นนะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าแต่ เล่าปี่ก็ไม่ได้รีบร้อนนะก็รอไป
อ่า
สองสาม ปีนะกว่าจะไปแก้แค้นเนี่ย
เหมือนขงเบ้งทัดทานไว้หรือเปล่า
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมไง
ครับ ครับ
คือไม่ได้แก้แค้นแบบหน้ามืดไง
ครับ
แต่ในฝ่ายที่ที่มองต่างก็คือว่าบ้านเมืองไม่ใช่ของคุณนะ คุณมาเน้นทำตามสัญญาเนี่ย
อืม
แต่ว่าประชาชนเดือดร้อน
ครับ
อะไรต่างๆนะนะอันนี้ก็ว่ากันไปไง
ครับ
นะส่วนผมมองยังไงครับ
ครับ ครับ
ผมมองว่าจริงๆอะมองเด็ดกว่านั้นนะฮะ ร่วมมือกันก่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดได้เป็นใหญ่แล้วค่อยมาแก้แค้นก็ยังไม่สาย
อืม
เออเขาจะบ้าผมมองในอีกมุมหนึ่งมองมองในมุมที่สามไง
อืม อืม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 
อืม ซึ่ง แต่ว่าเล่าปี่อาจจะมองอย่างนี้ครับ
ครับ
คิดอย่างนั้นก็ได้ครับ
อืม
แต่ในเชิง branding อะ branding เล่าปี่คือเป็นคนดีไง
อ่า
อ่าต้องแบบว่าคือรักคนไง
รักประชาชนรักราษฎรมีคุณธรรม
ไม่ไม่ไม่ใช่รักประชาชนถ้ารักประชาชนต้องไม่ตีรักประชาชนต้องไม่ตีคืออันนี้เคสนี่คือรักพี่รักน้อง
อืม
ก็ต้องไปตีไงแล้วประชาชนก็ควรที่จะรักด้วยก็คือต้องไปด้วยโดนบังคับไป
เออ
นะเล่าปี่อาจจะมองในมุมนี้นะ
ครับ
ในเชิง branding ถ้าถ้าคิดแบบคุณก่อศักดิ์ในเชิง branding ผมว่าก็ก็อาจจะถูกนะว่าเออก็คือเป็นความรักก็ต้องแก้แค้นไงอ่าแต่ผมก็ยังมองว่ามันก็ไม่เกี่ยวไง
อืม ครับอาจารย์
คือมันมีเรื่องชาติบ้านเมืองมาเพราะงั้นเนี่ยการแก้แค้นก็ชะลอไปก่อนได้อาจจะประกาศเลยว่าอาจจะไม่ต้องประกาศ
อืม
คืออาจจะว่าไม่เป็นไรอ่ะสู้ไปไงแต่พอคือก็จะบ้าบางครั้งอ่ะ
ครับอาจารย์
เราก็ต้องยอมให้คนเข้าใจผิดบ้างคือถ้าไปประกาศเนี่ยซุนกวนคงไม่ยอมร่วมมือไปตี
ครับอาจารย์ ครับ
อาจารย์เข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ประกาศแล้วค่อยมาแก้แค้นเอาภายหลัง
ครับ
คือตีวุยก๊กให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยมาแก้แค้น
อ่าครับผม
อ่าเก็บความแค้นไว้ลูกผู้ชายสิบปีล้างแค้นไม่สาย
ครับผม
จริงๆอ่ะ เขาออกมาจากเคสของโกเจียน
ครับ
นะที่แก้แค้น
ที่ ที่กินดีอะไรนะแล้วก็นอนนอนแบบลำบาก
ใช่ ใช่แต่อันนั้นน่ะจริงๆอ่ะมันคือยี่สิบปี
หมอนไม้อะไรอย่างเงี้ย อ่าครับผม
ลูกลูกผู้ชายยี่สิบปีแก้แค้นไม่สายไม่สายเพราะงั้นเล่าปี่ก็หล่อได้
ครับ อืม
แต่
ทำไมไม่รอครับ
มอง เพราะเล่าปี่ก็อาจจะมองว่าตัวเองแก่แล้วไงตอนนั้นห้าสิบกว่าหกสิบแล้วไง
อ๋อ ครับ
รอไปอีกก็อาจจะไม่ได้ไง
ครับ
หรือไปฝากอาเตาล้างแค้นได้ไหม
อาเตารู้สึกห่วยสุดป่ะ
อ่าไม่เป็นไรแต่ผมมองว่าก็เป็นไปได้ก็ก็อย่างนั้นก็คือคุณจะทำมันคุณสบายใจคุณก็ลองทำไปเถอะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ส่งผลเสียไงนะครับว่ามันก็นานแต่บางครั้งเราไปตัดสินเขาไม่ได้ไง
ครับ เข้าใจครับ
คือเคสส่วนใหญ่ผมจะตัดสินแต่เคสเนี่ยผมไม่ตัดสินเพราะว่ามันมันได้ทั้งสองทางไงเพียงแต่ถ้าเป็นผมอะผมจะเลือกทางที่สาม
ครับ ครับ ยังไงฮะอาจารย์
คือยอมก้ำกลืนไงแล้วผมร่วมมือกันเพื่อไปตีวุยก๊กก่อนซึ่งกำลังจะบอกว่าต่อให้ร่วมมือก็อาจจะตีไม่ได้ก็ได้นะแต่อย่างน้อยอะทำภารกิจใหญ่ก่อน
ครับ ครับ
แล้วค่อยล้างแค้นหรือ
ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องตายก่อนตัวเองต้องตายก่อนก็ฝากฝังให้ไว้ก็ได้ต่อให้คนนั้นมันไม่ทำอ่ะแต่เราก็ทำเต็มที่แล้วไงคือสำหรับผมผมคือผสานสองภารกิจเข้าไปด้วยกัน
อืม อืม ครับ
ถึงแม้จะถูกละเลยไปบ้างว่าเอ้ยน้องตายทำไมไม่แก้แค้นทันทีแต่ว่ามันมีภารกิจอื่นด้วยไงนะ
ภารกิจในการรวมแผ่นดินฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นถูกไหมฮะ
อ่า แล้วก็ไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนด้วยไงเพราะถ้าประชาชนไปรบกับตรงนั้นโอเคมันยังมีแบบความชอบธรรมไงแต่ถ้าไปรบเพื่อคนคนเดียวอ่ะมันดูไม่ชอบธรรมไง
อ่า ครับ ครับ
นะแล้วก็แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
เล่าปี่ก็ไม่ได้ละเลยเพียงแต่แค่ยืดเวลาออกไปไง
ครับ
นะถึงแม้ว่าตัวเองตายก่อนแต่มันก็คือความตั้งใจของคนน่ะ
ครับ
ฟ้ารู้ดินรู้ไง
นี
ถึงแม้คนทั่วไปจะไม่รู้แต่เรารู้อะ
่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นทางเลือกที่ผมเสนอนะแต่ผมไม่ตัดสิน
ครับ ครับผม
นะ คือผมบอกว่าแบรนด์ของผมคือตัดสินแต่เคสเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบความเชื่อไงมันไม่ใช่เรื่องของการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์แบบเพียวๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องสรุปตามนี้นะ
อ่า ครับ ครับ อ่าครับผม
อาจารย์บอลมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็ก็เห็นด้วยฮะไม่ไม่ได้มีความเห็นแย้งอะไรฮะ
และอออบอลเห็นด้วยกันหนึ่งสองหรือสาม
เห็นด้วยกับสามครับผม
คือแนวของผม
ก็คือเอาทั้งสองภารกิจนี่แหละครับเออแต่ต้องประวิงเวลานิดนึงครับผม
แล้วถ้าตายก่อนนะ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของขงเบ้งครับ
แต่ขงเบ้งมันไม่เชียร์ให้ลบอยู่แล้วไง
งั้นก็ถ้าตายไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบแล้วครับ
อ่าแต่อย่างน้อยผมใช้คำนี้ครับฟ้ารู้ดินรู้ครับ
ครับ อ่าฟ้ารู้ดินรู้ครับผม
อะไรครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ